มันมีคำว่าจิตวิทยา กับจิตศาสตร์ วิชาจิตวิทยา นักจิตวิทยา กลุ่ม coaching เนี่ยนะมั้ง ที่ ขยายใหญ่โต มากมายก่ายกอง กลุ่มนี้ เวลาเขาพูดออกมาแล้ว แต่เรื่องอะไรก็ตามที เขาปรารถนาให้ผู้ฟัง เชื่อเขา นั่นกลุ่มจิตวิทยานะ ให้เชื่อเขา ทำตามเขาเชื่อเขา ถ้ากลุ่มจิตศาสตร์ล่ะ นะกลุ่มนี้เวลาพูดจาแล้ว ให้อะไร ให้เข้าใจ ยึดหลักความเข้าใจเป็นหลัก กลุ่มจิตศาสตร์ยึดหลัก เวลาพูดเรื่องอะไร ต้องการให้ผู้ฟังเขา เข้าใจ ที่มาที่ไป หรือในหนึ่งบอกว่าอดีต อนาคต แล้วมาลงเอยที่ปัจจุบัน นี่คือกลุ่มจิตศาสตร์จะอยู่รูปแบบนี้ นะครับ อีกทีหนึ่งถ้าเป็นกลุ่มจิตวิทยา ให้ไปอย่างเดียว ไม่รู้ไปไหน ไปให้รวยก็มั่ง ไม่รู้สารพัดไปแหละครับ ให้เชื่อเขาเขาพาเดินให้ไปอย่างเงี้ย พอได้ไหมครับลุงแจงครับว่าจิตวิทยากับจิตศาสตร์ มันจะต่างกันตรงนี้ เมื่อเวลาเข้าสู่กระบวนการ ใช้ในการสื่อสารด้วย คำพูดหรือวาจาและอากัปกิริยา มันออกรูปนั้นนะครับ ทีนี้ถอยหลังไปทีหนึ่งว่า คำในตลาดสด ตลาดแห้งก็มีคำว่า คิดดี พูดดีทำดีเนาะ สั่งสอนกันมาหลายร้อยรุ่นคนมากครับ ให้คิดดีนะคิดบวกนะ พูดดีนะพูดบวกนะ และทำดีนะ ทั้งหมดที่ว่านี้ผมว่ามันเป็นจับต้องไม่ได้นะเป็นนามธรรมหมดเลย คิดดีพูดดี ทำดี เอาว่าคิดดีก่อน ฟังดีนะคิดดี คิดดีก่อน ถึงจะมาเป็นพูดดีใช่ไหมครับ แต่คำพูดทุกคำพูดมันไปแล้ว ผ่านกระบวนการคิดดีแล้วหรือยังเงี้ย หรือได้คิดหรือยัง สิ่งที่คิดคิดได้แล้วหรือยัง ถ้าคิดได้ต้องสรุปได้เรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วจึงพูดออกไป งงไหมครับ คิดได้